ฮัลโหลจ้าทุกคนอยู่กับผมแอมติงวันนี้ก็จะไปโรงพยาบาลอภัยภูเบศรไปกินอาหารการชง คือตอนเนี้ยตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นเจ็ดแล้วเนาะช่องช่องซอฟฟอมก็ไปแล้วโอปป้าที่ก็ไปแล้ว ก็ก็เดี๋ยววันนี้เราก็ไปเจอไปเจอกันที่ที่โรงพยาบาลอภัยภูเบศรนะไปปิ้วโอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรแล้วนะทุกคน เดี๋ยวภาพจะเป็นไง เดี๋ยวเรากลับกล้องไปให้ดูนะ นี่นะทุกคนเนี่ยเทเทโอ้โหสุดยอดเลย ตอนนี้อ่ะเราไม่ได้ตอนนี้เราหาห้องน้ำนะทุกคนแอะ สวย
ไม่รู้ไม่ไหว
เออรู้แล้ว ไม่ว่าเออโอเค นะเดี๋ยวเราถ้าเดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายเต็มตัวอีกทีแล้วกันเนาะ ทุกคนรีวิวห้องน้ำ เมื่อกี้อ่ะมันได้กลิ่นเหมือนอภัยภูเบศรยาเว้ย แอะเอาวิ่งไปเฉยอ่ะแหม ก็คือเมื่อกี้เหมือนได้กลิ่นกลิ่นสมุนไพร เอ้ยตอนนี้หอมอยู่นะก็ไม่ใช่แบบเว้ยไม่ได้แย่ ไม่รู้ว่าถ่ายทำไมนะแอะเออห้องน้ำได้อยู่ได้อยู่แปลว่าได้ครับห้าสิบห้าสิบแต่เราแบบได้มากมาก โอ้ ปวดท้องแล้วนี่ทุกคนดูแล้วกันก็โอเคอยู่เด้อ อ่าก็โอเคอยู่ไป ไปเดี๋ยวมาลองใหม่ก่อน แหม ผู้หญิงต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนั่นก็คือนี่เลยจ้าสวนสวนสมุนไพรอภัยภูเบศรใช่ไหมแล้วแกแล้วทุกคนดูนะ ขออนุญาตปรับแบบ แอะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยปรับเป็นเป็นอันนี้กันมูฟี่ เนี่ยไงทุกคนเห็นไหมเด ครีมล้างหน้านะทุกคนอันนี้เรามารีวิวแบบจริงจังเลยอันนี้เห็นไหมเออคือคือคืออันนี้นะทุกคนคือโปรโมชั่นนี้เลย ตอนนี้เดี๋ยวหาไปให้ดูยาชงสมุนไพรเอ้ย อันนี้อันนี้ถูกใจคนแก่เออมันตอบ เออมันตอบโจทย์ What อันนี้คืออะไร ยาดมห้าร้อย อันนี้ก็คือมีคนแนะนำนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตัดภาพไว้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นซีนีมานี่ทุกคนดูสิเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมอันนี้ดอกคำสวย เออ เหมือนเรารู้สึกแบบให้ให้ความรู้สึกเหมือนสมัยก่อนมากที่แบบเอ้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวก็ต้องมามาอยากได้อยากได้ของที่นี่ก็ต้องมาซื้อที่นี่แต่อันนี้อ่ะมีครบทุกอย่าง เจลล้างหน้าแตงกวาที่ฉันไม่ชอบกินแตงกวา What the hell เออดีทั้งหมดเลยอ่ะ เอ๋อ มันกดอันนี้ไม่ได้เว้ยเปิดไม่ได้เข้าใจไหม เออรีแพร์ ผักเบี้ยใหญ่ ใดๆเอ่ยก็คือดีนะทุกคนดีอันนี้ก็คือจะมีสบู่แตงกวาที่ทุกคน ที่ทุกคนน่าจะชอบกันแล้วหนึ่ง เออทุกคนมามามาคลิปนี้มานะบอกเลยคนดูอ่ะฉันอยากให้ดูร้อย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 มากเลยเว้ยไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยมันไม่ มันไม่ใช่อันนี้จริง คนทุกคนดูนี่เห็นไหมเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นโซนอันนี้นะก็จะมีเฮ้ยโซนอีกจะจะขายทำไมอ่ะแอะ เฮ้ยลิปบาล์มคน อันนี้ฉันต้องได้ อันนี้ฉันต้องได้เลยฉันชอบฉันชอบความความเปเปอร์มินต์ เออใครชอบใครชอบเย็นๆแนะนำอันนี้ใครชอบแบบไม่เย็นแต่อยากแต่อยากได้ความความดีงามอ่ะอยากได้ความดีงามเอาอันนี้ไปเลย โอนลดตั้งยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือลดแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวฉันไปถามเขาก่อน ขอถามหน่อยนะครับอันนี้ลดอันนี้ลดลดหรือยังคะ
เหลือเจ็ดสิบสองบาทค่ะ ลดแล้วค่ะปกติเก้าสิบ
อ๋อไปอ๋อไป โอ้ยดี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  ตอนนี้มากับอีเจกูเสียวมากเว้ยคือแบบอีเจจะให้ซื้อไหมก็ถามก่อนอ๋อ โอ้เอานี้อันนี้ได้อันนี้ก็คือโอเคอยู่ อันนี้ก็จะเป็นสเปรย์กันยุงเฮ้ยตะไคร้หอม อันนี้อันนี้ฉันอันนี้อ่ะ อันนี้น่าจะจะทรงพลังกว่าจุดจุดนะแหมเออฉันพยายามไม่เผลอพูดเพราะเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวทีเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาหงายหงายท้อนแผลบเลย เออ บางคนบอกว่าเอ้ยฉันไปถามก่อนดีกว่า โทษนะครับที่นี่มียาขมไหมอ่ะเอ้ยยาอะไรวะยาขม ยาอะไรวะ ไม่ใช่ยายาขมอะไรอ่ะไอ้ที่เป็นผงผงอ่ะแล้วก็ที่มากินอ่ะอ๋อยาหอม
ยาหอมจะตรงนี้จะไม่มีค่ะ จะมีในเดย์สปา
อ๋อบริเวณสปามีเนาะอ๋อ
ร้านยาตรงนู้น
อ่ะ ใช่ไหมบางคนบอกว่าแบบเฮ้ยมาไหนไหนมาที่นี่ก็คือตามรอยที่นั่งไหมซอฟเหรอ ปิ่มน้ำมากปิ่มน้ำมากก็คือนั่งแหละอ่ะเดี๋ยวฉันคิดดูก่อนนะว่าเราอย่าด่านะคะซอฟแหม อ๋อพี่ซอฟจบจบแอะ เออแค่นี้ก่อนไหม ไหม ไหม แหม เออลืมดูไปเลยเลยเลยเว้ยเดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายอีกทีว่าเราซื้ออะไรบ้าง เนาะอันนี้ก็จะเป็น หนังสือที่ระลึกเฮ้ย ดูหลามาเห่ามากดูหลามาเห่ามาก คนดูเฮ้ยสุดยอด สำหรับใครอยากซื้ออ่ะแนะนำนะมาซื้อได้ก็เดี๋ยวต้องมาถามเขาว่ามีไหม เนาะ ก็ตามประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวมาดูอีกทีว่าเราซื้ออะไรบ้างเนาะ เนาะไปปิ้ว เอางี้นะ ทุกคนดูแล้วกันเห็นไหมแชมพูบอระเพ็ดขิงนางผมหอมแนะนำนะใช้ใช้คู่กันสมมติเราซื้อบอระเพ็ดก็ บอระเพ็ดก็บอระเพ็ดก็คือแชมพูกับกับครีมนวดของบอระเพ็ดไปเลยอย่าลืมดูด้วยนะว่าผมเราอะเหมาะเหมาะกับใครนะเออไม่ใช่สปอนเซอร์แต่ฉันจะพูดให้ดีที่สุดเออคนอันนี้เราทาแล้วนะอันนี้นะ แอะปิดปิดได้พูด เนี่ยเนี่ยเห็นไหมอันลิปอันนี้นะทุกคนซึ่งทาแล้วแบบ เราเผลอทาไปแล้วคือมันคือมันโอเคมันเย็นมันเย็นปากนิดนึงใครทนได้ก็โอเคนะใครไม่ชอบเย็นแนะนำไปเมลอนดีกว่าก็จะดีเนาะทุกคนเนาะเนาะก็รีวิวประมาณนี้ นี่นะทุกคนเราก็มาถึงอันนี้แล้วไปภูเบศแต่ที่จริงแล้วก็คือแอะ มันไม่เหมือนกับกับภาพที่เขาถ่ายเว้ยเขาถ่ายแบบกับแบบไหนก็ไม่รู้แหม เออเรียวเกินอันนี้คือความเรียวเพราะฉันรู้สึกว่าว่าช่องยูทูบเบอร์ช่องใหญ่มันไม่เรียวจริงแต่โอเคนะทุกคนเดินเข้ามาแล้วกลิ่นคือแบบ นุ้ยสดชื่นมากจริงทุกคนอันนี้คือสดชื่นมากจริงอันนี้เดี๋ยวเรากลับกล้องไปให้ดูนะ นี่นะทุกคนกับ แต่ เหมือนกัน
ลูกค้าคิวที่เท่าไหร่จ๊ะ
สิบเจ็ดค่ะ
ขอบัตรคิวด้วยจ้า
นี่ลืมบอกไปเลยอ่ะว่าเป็ดน้อยอ่ะ
โต๊ะที่สิบสี่นะคะ
เราไปนั่งไหน โต๊ะไหน
สิบสี่ด้านนี้เลยจ้ะมีเลขแปะที่โต๊ะนะคะลูกค้าคิวที่เท่าไหร่จ๊ะ
เออว่า จะใช่จริง
น้องมาหาแม่มาลูก
จะใช่เปล่าทุกคนฉันว่าไม่ใช่ เฮ้ยฉันว่าไม่ใช่หรอกมั้งเนาะ ตรงนี้ เดี๋ยว ตรงไหนวะ เปล่าวะ
อ่ะเสร็จแล้วเขาเตรียมมาให้แล้ว
ดูรู้เลยยากเนาะ
อ่ะจะถ่ายจะถ่ายก็รีวิว
เออ นี่นะทุกคน
น้ำ
นี่นะ เหมือนไหม
น้ำลูก
เอานี้นี่คือดู
ยืนเนี่ยยืนยืนแล้วมองเห็น
รอแป๊บนึงดีถ่ายอันตั้งไว้ก็ได้อืม แค่นี้นะทุกคนนะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกล้องไปให้ดูอามาดูนะ เออ จะเห็นไหมอืม ทุกคนเราลืมบอกไปว่าเผ็ดน้อยอ่ะอืม
ช่างมันเถอะกินก็ไปกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
อืม ได้อะ ฉันไม่รู้ว่าใช่เปล่า เออ ไม่รู้ อืมอืม เหมือน จะนะ นะ เดี๋ยวแป๊บนึง แถวโต๊ะติดกันเปล่าวะแต่ฉันจำได้นะ ฉันไม่แน่ใจอ่ะ
หมิงหยุดกินก่อนดิหมิงหยุดกินแป๊บนึงหมิงเอาช้อนออกหมิงเอาช้อนออกให้แม่
อืม
เอาช้อนออก
ไม่กล้ากินเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยกินกัน กันเนาะ มากินกันอีกทีนะ ได้อ่ะ ดีอร่อยนะ อืมอืม ขอกินกันโอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงอุทยานนครนายกแล้ว เอ๊ะก็คือเป็นการเที่ยวแบบ What the hell ที่ไม่ What the hell แหละเออ ขี้เกียจบอก อืม เดี๋ยวเราเดี๋ยวบรรยากาศเป็นไงเดี๋ยวเรากลับกล้องไปให้ดู ทุกคนทุกคนดูนะ เนี่ยเห็นไหม ดาดา เนี่ยเห็นไหมทุกคนอันนี้ เออ รู้แล้ว อันนี้นะทุกคน อ่า ประมาณนี้ แล้วเราก็มาเจอ นี่ทุกคนดูสภาพมันฝนตกเลยแต่ตอนนี้นี้ขอให้มันตกก่อนแล้วกัน เอออย่าตกเลยขอไว้โอเค โอ้ย โอเค ตกแล้วตกแล้ว ตกแล้ว เยอะ โอ้ยตกแล้ว โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง วัด อะไรวะเดี๋ยวกลับก็ไม่ให้ดูเออนี่ทุกคนดูตอนนี้คือฉันสามารถแบบ คนเพิ่งตื่นตลอดแล้ว Always on display ยิ่งกว่าคนตื่นนอนอ๋อ จริง คือฉันอะคือฉันรู้สึกว่าคอนเทนต์เนี่ยฉันรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันไม่น่าลงอย่างสูงอันนี้ฉันคิดมาแล้วว่าว่ามันไม่น่าลงเลยดอกเลย เลยแม่เออทุกคนอันนี้จริง อืม อ๋อดู เดี๋ยวไปเจอกันตรงป้ายอะไรกันหรือยังไงวะ นี่เลยนะวัดวัดมณีวงศ์นะทุกคน รออีเจก่อนก็ได้ เนี่ยวัดนะวัดนะวัด มณีวงศ์นะทุกคน ตอนนี้ตอนนี้วายวุ่นและวุ่นวายเกินเดี๋ยวเราตัดภาพแล้วก็เข้าไปเลยเนาะ โอเคนะทุกคนตอนนี้คืออันนี้คือบรรยากาศวัดวัดมณีวงศ์นะทุกคนเออ ตรงนี้ก็จะเป็นสองอันนี้แล้วก็ตรงเนี้ย ถ่ายแค่นี้พอจบเออ เออวันนี้วันนี้จะถ่ายแบบรีบๆเออขออภัยด้วยนะทุกคนถ้าคลิปนี้มันแบบไม่ smooth จริง เอ้ย เนี่ยนะทุกคนให้ความรู้สึกดีอ่ะดอกโอ้ยทุกคนตอนนี้เราก็เดินไปดูแล้วเนาะ เขาเออกะมาเที่ยวแถวตรงอุทยานเนี่ยนะก็จะเขาเนี่ยก็จะให้แบบเออเหมือนแบบไปกับไปกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอะไรแบบนี้ เออตรงนี้ดูดิ นั่งนั่งนั่ง อืมอืม ต้องขยับมากออกเดี๋ยวติด ทุกคนทุกคนดูสิ
ครับเชิญได้เลยครับเชิญได้เลยครับ
ก็ดูว่าสวยอยู่เด้อเออ สวยอยู่เด้อ วันนี้อาจจะไม่แบบมันไม่เหมือน Mingthink กูยาวันนี้ฉันยอมรับเลย
ครับเชิญได้เลยครับแต่ว่าของมาถวายพระไตรเชิญได้เลยครับ
เออวันนี้ฉันวีนแล้วแม่วันนี้แม่วันนี้อ่ะฉันฉันวีนจริง ตรงนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะเห็นไหม เออใช้กล้องตัวเองให้เป็นประโยชน์ค่ะ
เชิญได้เลยนะครับถวายผ้าไตรนะครับถวายด้านหน้ากับพระอาจารย์นะครับ
แอะ เนี่ยเห็นไหม
เชิญได้เลยนะครับถวายด้านหน้า
เออมันดีนะ สำหรับฉันเราว่าโอเค
โอกาสมีน้อยนะครับจะถวายผ้าไตรจากด้านหน้านะครับเชิญได้เลยนะครับ
ฉันไม่ว่าฉันถ่ายอย่างเดียว โอ้
เชิญได้เลยครับ ครับเชิญได้เลยนะครับใครอยากในตู้ผ้าไตรถวายด้านหน้าเลยครับเชิญได้เลยครับ ถือว่าได้ร่วมทำบุญสร้างถ้ำด้วยนะครับเชิญได้เลยครับ
เชิญเจริญศรัทธานะครับคณะศรัทธาญาติโยมนะครับที่มีผ้าไตร น้อมนำมามาถวายให้ปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมา โอ้ มา มีผ้าไตรให้นำมาถวายเลยนะครับ
ตรงนี้มันล้อมไว้ ฝั่งนี้ก็ไม่เปิดนะทุกคนเออ เออทุกคนใช้กล้องตัวเองให้มีประโยชน์ประโยชน์ วีนอ่ะทุกคนน่าเบื่อ โอ้ วันนี้ฉันเวลาฉันหาจะไม่สนุกนะทุกคนต้องแบบเออต้องเข้าใจฉันนิดนึง วันนี้ฉันวันนี้ฉันรู้สึกแบบ ไม่โอเคอ่ะเออจริงอีโด จริงแม่
เป็นเขาเป็นเขามาเขาจะมาทางเก่าเราเขาจะถอดของเขา
อันนี้ก็คือยังยังเขาเขาได้อยู่ เขาได้แหละเออ จีเนียทั้งจีเนียทั้งแม่ทั้งลูกเลย แอะ เอออยู่บิด เอ้ยโด
คนที่มีผ้าไตรเรียนเชิญเจริญศรัทธาน้อมนำมาบุญให้ปู่ศรีสุโธ
สนไม่สนแล้ว เออทุกคนคลิปนี้ยังไม่สนใจละ โอ้ ว่าแบบจะเป็นงานโยนหรื ยังไงอ่ะเออ
ครับเชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับถวายผ้าไตรกับพระอาจารย์ด้านหน้านะครับ ครับโอกาสมีน้อยนะครับจะถวายผ้าไตรกับพระอาจารย์นะครับเรียนเชิญได้นะครับ ทำไมเป็นเราสูงเชิญได้เลยนะครับเรียนเชิญได้นะครับปัจจัยหย่อนหกทุ่มนะครับเราเรียนท่านไปด้านหน้าอาจารย์ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเราไปหารองเท้าแป๊บ เที่ย
ถือว่าได้ร่วมทำบุญสร้างถ้ำนะครับเชิญได้เลยครับ
เรื่องอะไรก็ต้องรู้เรื่องก็คือรู้เรื่องแหละแอะ
เชิญได้เลยนะครับถือว่าร่วมทำบุญสร้างถ้ำนะครับ
แค่นี้พอแหละ